ละห้าปั๊บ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 อย่างนี้เลย
แล้วพี่อยู่ไหนพี่
บ้านอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้พี่ชื่ออะไร เดี๋ยวเอาเมล
ได้ครับเด็กกำลังตรงนู้นกำลังเก็บรายละเอียดเดี๋ยว
จดไปแล้วตอนนู้นเขาถามแล้วนะครับ
กี่ก็
มีรอยรถเหยียบด้วยเนี่ย
เดี๋ยวบล็อกรถไว้ก่อนบล็อกรถเลยบล็อกรถ
รถยี่ห้ออะไรเอ็มพายหรืออะไรหนู
ฮุนได H1 ครับฮุนได H1
สีดำ
โอ้ได้ได้
ฮุนได H1
ใช่เหรอ
ในรถมีสองศพรองนายกกับคนขับส่วนนายกอบต.บางสมบูรณ์เอาไปรักษาตัวที่
ข้างซ้าย
เบิร์ด
ครับ
พี่สวัสดีครับ
คุยกันนอกรอบเรื่องที่จะประชุมกันวันที่ 17 เนี่ยค่ะคัดเลือกคณะกรรมการระดับจังหวัดอะไรเนี่ยใช่ประชุมนายกทั้งจังหวัดเลยทุกตำบลทุกตำบลมาแต่
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็คือทั้งนายกทั้งจังหวัดก็คือไปพูดคุยกัน
ใช่ใช่
ตอนนั้นเขาก็ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไปด้วยเนี่ยไปด้วยกันนั่นแหละ ไปที่เดียวกันแต่ไปรถคนละคัน
ครับ
เขาออกมาก่อนเขาขอตัวออกมาก่อน
มีลางสังหรณ์อะไรก่อนหน้านี้บ้างไหมครับที่เขาพูด
ไม่เลย
ไม่ปกติทุกอย่าง
คุยกันปกติ
นี่พอทราบสาเหตุไหมว่าเกิดจากอะไรนี่นะบ้านที่น้องเกตทองอ่ะ
การเมือง
น่าจะเป็นการเมืองบ้านน้องไอ้น้องของน้องเกตทองอ่ะ
น่าจะมีคู่ขัดแย้ง น่าจะมีคู่ขัดแย้ง
ทางด้านอะไรครับ
ตอนนี้เรามองไว้ทั้งประเด็นทั้ง การเมืองท้องถิ่นแล้วก็เรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว
แล้วอันนี้คือเส้นทางกลับของ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ
ครับเพราะบ้านพักอาศัยเลยไปประมาณ8 กิโลก็ใช้เวลาเดินทางอีกไม่ถึง10 นาที เป็นเส้นทางที่เราใช้อยู่ แล้วก็ เขา น่าจะรู้เส้นทางครับ คนร้ายน่าจะ รู้ว่าเส้นทางประจำ
คนร้ายนี่เป็นคนในพื้นที่
คาดว่าเป็นผู้ที่ ต้องรู้จักพื้นที่เส้นทางการหลบหนี
ซึ่งขัดแย้งกันเรื่องทาง
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นไปได้หลายประเด็นแต่ว่าโดยหลักๆตอนนี้ เรามองว่า น่าจะเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางยางด้วย
ผลประโยชน์ทางยางมีประโยชน์อะไรคะ
ก็ต้องไปดูเรื่อง สิ่งที่เขา ไปเกี่ยวข้องในการรับตำแหน่ง ของ
ซึ่งรับตำแหน่งมาได้2 เดือนใช่ไหมครับ
ครับก็ไปดูในเรื่องประเด็นในทางสืบสวนเราจะได้ ว่า แต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นทิ้งไปนะครับ เราวางประเด็นไว้ก็คือ เขา พุ่งเก่าชีวิตร่างกายของคนนี้ทำการสังหารให้ถึงแก่ชีวิต สาเหตุก็น่าจะ หลักๆก็น่าจะมองว่าเขาต้องมีผลประโยชน์ขัดกันในเรื่องนี้
คาดว่าอาวุธปืนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นอาวุธปืนอะไรครับ
ตอนนี้จากพิสูจน์หลักฐานแจ้งเขาว่าเป็นอาวุธปืน ปืนเล็กกล ปืนเล็กกลเดี๋ยวจะพิสูจน์ทราบ ปืนชนิดไหน
โดยพบปลอกกระสุน
พบปลอกกระสุนครับดูจากปลอกแล้วเป็นปืนอาวุธปืนเล็กกล ครับขอบคุณครับ
เมื่อคืนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อะพี่ตอนนั้นเราทราบได้ไงว่าพ่อใช่ไหมพี่
ครับ
พ่อมาเกิดเหตุอะครับ
ก็มีคนโทรไปแจ้ง
อืม
ครับ
เมื่อคืน
ถึงรู้ว่าเกิดเหตุ
ครับเมื่อคืนพ่อเราไปไหนมาพี่ไปงานเห็นว่าไปงาน
ไปประชุมกันที่เมืองเขาบอกไว้แค่นี้
อืม
เขาบอกว่าไปประชุมนายก
ครับ อืม
เขารวมตัวนายกกันประชุมที่เมือง
อืม ก่อนหน้าเนี่ยพี่พ่อเคยพูดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยพูด
อืม
ถึงว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็เขาก็เป็นคนระวังตัวอยู่เพราะ
แต่ก็ไม่ อืม
ว่าเขาเล่นการเมืองก็อาจจะมี
ครับ
ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นปมการเมือง
อืมคือญาติตอนนี้ คือมุ่งประเด็นไปที่ปมการเมือง
ครับ
อืม พี่ว่าสาเหตุเนี่ยเขาหวังเอาใคร
ก็ น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ่า
คือปกติแกไปไหนด้วยกันตลอดใช่ไหมพี่
ก็ค่อนข้างจะตลอดนะถ้าออกไปนอกพื้นที่ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็จะบางทีก็จะแบ่งกันทำงานว่าบางทีนายกไปหมู่นี้
อืม อืม
แล้วก็รองนายกไปอีกหมู่หนึ่งเพื่อไปดูคุมงานให้ทั่วถึง
ครับ อืม แต่ประเด็นก็คือว่าไม่เคยมีการพูดถึงมาก่อนว่าจะเอ้ยมีเหตุพูดกับครอบครัวไม่เคยมีเลย
ไม่เลยเพราะว่าก็ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรที่จะ
ครับอืม
ออกมาในแนวรุนแรงขนาดนี้